สวัสดีครับ วันนี้พี่เอสจะมาสอนวิธีเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาเป็นสิ่งนี้ ที่ตั้งมือถือน่ารักน่ารักลายลูกแมวนะครับ ขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ส่วนขั้นตอนแรกนั้นให้เราพับกระดาษครึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ถ้าส่วนด้านนี้มาหาด้านนี้นะครับ แบบนี้ พอได้แล้วค่อยๆรีดนะ แบบนี้พอรีดกระดาษแบบนี้เสร็จแล้วให้เราเปิดออกมานะครับ เห็นว่าจะมีรอยตรงกลางใช่ไหมครับ ให้เราพับตรงนี้เข้าตรงถึงรอยตรงกลางนี้ได้เลย นี้นะครับเราค่อยๆรีดนะให้มันตรงก่อน ไม่ต้องใจร้อนและด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ เข้าตรงกลาง แบบนี้ เสร็จแล้วค่อยรีดนะครับ นี้ แบบนี้ ขั้นตอนต่อมาให้เราพับตรงนี้เข้าตรงกลางเหมือนกันนะครับ ค่อยๆรีดนะครับ พอแบบนั้นก็ทำเหมือนกันนะครับ ด้านนี้มาหาด้านนี้นะครับ พอได้เห็นว่ามันตรงแล้วค่อยรีดเหมือนกันนะ นี้ แบบนี้ มันต่อมาให้เราตรงนี้ขอบนี้มาหาขอบนี้นะครับ แบบนี้ เห็นว่ามันตรงแล้วก็ค่อยๆรีดเหมือนเดิมนะ นี้ ค่อยๆรีดตรงนี้หาตรงนี้ แบบนี้เสร็จแล้วให้เราเอาบรรทัดของเรานะครับมาวัดว่า2เซนติเมตรเท่าไหร่นะครับ นี่ถ้า2เซนติเมตรแล้วเราก็ดี2นะครับ มาหมายไว้ว่าน่าจะประมาณนี้ แล้วต่อมาให้เราพับขึ้นไปนะครับ ตามแล้วก็ค่อยพับเข้ามา แบบนี้ แล้วก็ค่อยรีดแล้วต่อมาให้เราเปิดออกมา เห็นไหมจะมีรอยตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราพับเข้าไป เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ พับเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะ จะเป็นเหมือนตะขอนะครับ ไว้วางมือถือของเรา ขั้นตอนต่อมา ให้เราเปิดออกมานะครับ แบบนี้ จะเรามีรอยตรงนี้นะครับ ให้เราเอากระดาษตรงนี้มาพับไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พอตรงกับตรงนี้แล้วเราค่อยรีดนะครับ รีดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เห็นว่ามีรอยตรงนี้เหมือนกันให้เราตรงนี้พับมาตรงนี้ได้เลย เห็นไหมไม่ยากหรอกครับ มันจะมีรอยของมันนะครับทำตามขั้นตอนทำได้แน่นอนครับ โอเค จะได้ร่างประมาณนี้นะ ต่อมาให้เราพับกระดาษหากันแบบนี้เหมือนเดิมให้เราพับเป็นรูปตะขอก่อนจะได้ไม่เสียทรงตรงนี้นะครับพอเป็นรูปตะขอแบบนี้เสร็จแล้วนะครับให้เรา เปิดตรงนี้มาเห็นไหม ให้เรายัดตรงนี้เข้ามาในรูค่อยๆยัดลงไปเลยนะ นี่นะครับยัดลงไป ยัดจนสุดเลยนะครับแบบนี้ เห็นไหมจะสุดเลย นี้ต่อมาให้เราสามารถวาดหน้าสัตว์อะไรก็ได้ตามที่น้องชอบเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะวาดหน้าเป็นรูปแมวนะครับ พอวาดหน้าน้องแมวเสร็จแล้วให้เราเอาฟึดดำของน้องนะครับระบายลงไปได้เลยแบบนี้ พอฟึดระบายใส่แล้วนะครับมันจะได้ดูแบบว่าเข้มๆ จะได้ดูน่ารักน่ารักแบบว่าไม่แบบว่าโปร่งใสเกินไปนะครับมันจะได้ดูสวยด้วย นี้แล้วก็วาดตามรอยได้เลยแบบนี้ หรือบางคนอาจจะชอบแบบว่า แบบเป็นแค่ดินสอก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค พอต่อมาก็ประกอบนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ แล้วก็ย้ายเข้าไปนะครับ แบบนี้เสร็จแล้ว ให้เรา เอาหูแมวที่เราทำไว้นะครับนี่ มาติดตรงด้านหลังแบบนี้นะครับเอา กาวธรรมดาหรือว่าเทปใสแปะก็ได้นะครับถ้าไม่มีกาวก็เทปใสแปะได้เลยเพราะว่ามันเป็นแค่การตกแต่งนะครับ พี่จะใช้เป็นกาวนะ ก็ระบาย กาวลงไปตรงด้านหน้าแบบนี้นะ ทาเล็กน้อย ด้านตรงนี้ก็ด้วย ระบายลงไปเล็กน้อย โอเคแบบนี้ ก็แปะไปด้านหลังนะ อันนี้ก็ด้วย โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง S Space ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะ